เครื่องคั้นเครื่องขูดมะพร้าวนะครับ ตัวนี้เป็นแบบขาตั๊กแตนนะครับ โครงเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวหลักเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์มิตซูสองแรงนะครับ ใช้ไฟบ้านธรรมดา หม้อห้าแอมป์ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานก็ง่ายต่อปลั๊กนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยกเบรกเกอร์ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ แล้วก็สอดมะพร้าวเข้าไปนะครับ มะพร้าวที่เรากระเทาะกะลาเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป มันก็จะออกมาเป็นเป็นขุยๆนะครับ เป็นขุยๆหรือว่าเป็นแบบ มะพร้าวที่ขูดแล้วเพื่อเตรียมไปใส่เครื่องคั้นคือตัวนู้นนะครับอันนี้เป็นตัวขูดนะครับ ตัวนี้มอเตอร์สองแรงนะครับมิตซู มีเบรกเกอร์ให้พร้อมใช้งานนะครับ เอาไปก็ต่อไฟได้เลยนะครับ ไฟที่ต่อควรเป็นสายมาตรฐานนิดนึงนะครับ อย่าให้อย่าให้สายมันหย่อนนักนะครับ สวยงามอย่างนี้เลยนะครับ ลูกขูดตัวนี้ เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ หรือว่าถ้าเขาเรียกก็จะเรียกเป็นรุ่น แปด นิ้วนะครับ แต่มันก็ลูกขูดมันจะ เจ็ดจุดเก้า นะครับ โอเคนะครับ รูปลักษณ์สวยงาม เสียงเงียบนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ ครับ